สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ จำขึ้นใจ ห้าคำนี้ผีกลัวที่สุด หลวงปู่สุขใช้นะโมพุทธายะปราบผี เรื่องราวของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ผีสมภารวัดร้างซึ่งนายยอดสุขทอง ลูกศิษย์คนหนึ่งของท่านรับฟังมา และนำมาเล่าต่อดังมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ครั้งนั้นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจาริกธุดงค์ไปนมัสการพุทธบาทจังหวัดสระบุรี เมื่อท่านได้ถวายอภิวาทต่อรอยพระบาทพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยความปิติอิ่มใจแล้ว จึงได้เดินธุดงค์กลับวัดปากคลองมะขามเฒ่าของท่าน ระหว่างเดินทางกลับท่านได้จาริกมาพบวัดร้างแห่งหนึ่ง ในเวลาเย็นย่ำสนธยา ซึ่งถึงกาลอันสมควรหาสถานที่เหมาะสมเพื่อปักกลด หลวงปู่สุขพิจารณาวัดร้างแห่งนี้เห็นว่าพอจะพักอาศัยเป็นสถานที่พักผ่อนในราตรีกาลที่จะมาถึงได้ ท่านจึงแบกกลดเข้าไปในเขตธรณีสงฆ์แห่งนั้น บริเวณทั่วไปของวัดร้างเงียบสงัดมีโบสถ์ศาลาการเปรียญและกุฏิพระครบสมบูรณ์เพียงแต่ปราศจากพระเณรจำพรรษาคอยดูแลรักษาทำนุบำรุงเสนาสนะต่างๆดังนั้นศาสนสถานโดยทั่วไป จึงชำรุดทรุดโทรมผุพังเป็นที่น่าสังเวช หลวงปู่สุขรู้สึกแปลกใจ รักคนสงสัยวัดนี้ไม่ควรจะปล่อยร้างวังเวงดังที่เห็น เพราะสังเกตดูที่ตั้งของวัดก็อยู่ในพื้นที่ภูมิทำเลที่เหมาะสมไม่ใกล้ไม่ไกลจากหมู่บ้านชุมชนเท่าไหร่นัก เหตุใดจึงขาดผู้มีจิตกุศลศรัทธาอุปถากพระเณรถึงเพียงนี้ หลวงปู่เพียงแค่สงสัย แต่ไม่คิดใฝ่ใจใคร่รู้ถึงสาเหตุที่มาของวัดร้าง ท่านจึงมองหาที่พักสำหรับคืนนี้เห็นบริเวณระเบียงด้านหน้ากุฏิหลังใหญ่ดูกว้างขวางและเปิดโล่งโปร่งสบายก็ตรงไปยังที่นั้น วางอัฐบริขาร แล้วไปเก็บแขนงไม้มารวมกันปัดกวาดพื้นให้สะอาดพอปูอาสนะได้ ขณะที่หลวงปู่สุขกำลังปัดกวาดอยู่นั้น มีชาวบ้านเป็นชายสองถึงสามคน เดินเข้ามาหาท่าน แล้วนั่งยกมือไหว้นมัสการ คนที่มีอาวุโสที่สุดถามขึ้นว่า หลวงพ่อมาจากไหนขอรับ พวกกระผมเห็นหลวงพ่อเดินลัดตัดทุ่งตรงมาที่นี่จึงรีบมาพบ อาตมาไปนมัสการพระพุทธบาทสระบุรีมา กำลังจะกลับวัดปากคลองมะขามเฒ่า คืนนี้คงต้องพักที่วัดนี้ชั่วคราว พวกโยมเป็นคนบ้านนี้กระมัง ใช่ขอรับ กระผมเองอยู่เลยวัดหลังนี้ไปไม่เท่าไหร่ อ้อ หลวงพ่อครับ ท่านพักอยู่ตรงนี้ ระเบียงหน้ากุฏินี่ เห็นทีจะไม่เหมาะสมกระมังครับ ทำไมล่ะโยม อาตมาเห็นว่าเป็นวัดร้าง ไม่มีใครดูแล เป็นเจ้าของ จึงไม่ได้ขออนุญาตใคร ไม่ใช่เรื่องขออนุญาต หรือไม่ขออนุญาตหรอกครับ แต่พวกกระผมเป็นห่วงหลวงพ่อ กลัวหลวงพ่อจะเจอเรื่องไม่ดีไม่งามเข้า ในตอนกลางค่ำกลางคืน เรื่องไม่ดีไม่งามที่โยมว่านั้น มันเรื่องอะไร ชายสูงวัยทำท่าอึกอัก ก่อนจะตัดสินใจไปกราบเรียน ผีที่นี่เฮี้ยนเหลือกำลังขอรับหลวงพ่อ สาเหตุที่วัดนี้กลายเป็นวัดร้าง ก็เพราะผีดุนี่แหละครับ กระผมเองเคยเป็นมัคทายกวัดนี้ รู้เรื่องดีเชียวละ แล้วอดีตมัคทายกก็เล่าเรื่องผีวัดร้างให้หลวงปู่สุขฟัง เมื่อก่อนวัดนี้มีพระเณรจำพรรษาไม่เคยขาด ชาวบ้านร้านตลาดมาทำบุญทำทานกันตลอดเวลา ต่อมาสมภารเจ้าวัดมรณภาพ ยังไม่ทันหาสมภารรูปใหม่มาปกครองดูแลวัด ผีสมภารเปิดฉากออกอาละวาด หลอกหลอนแทบทุกคืน จนพระเณรอกสั่นขวัญหาย แม้ชาวบ้านจะร่วมทำบุญแผ่ส่วนกุศลให้สักเท่าไหร่ ผีสมภารก็ไม่ยอมไปผุดไปเกิด ยังคงหลอกหลอนเหมือนเดิม กระทั่งพระเณรทนไม่ไหว พากันหนีย้ายไปอยู่วัดอื่นหมด เคยมีพระใหม่ใจกล้า รับอาสามาช่วยบูรณะฟื้นฟูวัด แต่อยู่ได้ไม่กี่วันก็หอบอัฐบริขารจากไป เพราะผีสมภารเล่นงาน หลวงปู่สุขรับฟังอดีตมัคทายกวัด เล่าเรื่องผีสมภารโดยสงบ มิได้แสดงความคิดเป็นประการใด เมื่อมัคทายกกราบเรียนแนะนำให้หลวงพ่อย้ายที่ปักกรดไปอยู่นอกเขตวัดจะดีกว่า ท่านก็เงียบเสีย บอกแต่เพียงว่าคงไม่เป็นไร เพราะท่านมาอาศัยคืนเดียวแล้วก็ไป ผีสมภารคงไม่ทำอะไรแน่ เมื่อหลวงปู่ยืนยันเช่นนี้ ชาวบ้านก็ต้องจำนมัสการลากลับไป ทั้งที่ห่วงใยท่านจะทานวิญญาณร้ายของสมภารเจ้าวัดที่ตายไปไม่ได้ หลวงปู่กางกลดจัดวางบริขารและปูอาสนะเรียบร้อย เมื่อความมืดของราตรีมาเยือน วัดก็เริ่มวังเวงหนักขึ้น หลวงปู่ไหว้พระสวดมนต์ทำวัดเย็นตามกิจของท่านแล้วเข้ากรดเจริญสมาธิภาวนาเช่นเคยปฏิบัติมา โดยไม่มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้น ตราบกระทั่งดึกสงัดก็ปรากฏเสียงบานหน้าต่างของกุฏิหลังใหญ่ กระแทกเปิดปิดดังสนั่น ทั้งๆที่ประตูหน้าต่างใส่ดานลั่นกลอนปิดสนิท จะเป็นเพราะลมก็มิใช่ เพราะเวลานั้นลมสงบเงียบ หลวงปู่สุขกำลังพักผ่อน ต้องลุกขึ้นมานั่งคอยดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อไป ท่านก็ไม่ต้องคอยนาน เมื่อตรงหน้ากรดนั้นมีร่างดำมึน ดูทะมึนของสมภารวัดได้ผุดวูบขึ้นมา ได้เห็นถนัดชัดเจน พร้อมกับพูดขึ้นด้วยเสียงแหบห้าวดุจไม่พอใจ มาทำไม ผมไปรุกขมูลมา จะขออาศัยนอนที่นี่สักคืน หลวงปู่สุขตอบผีสมภารนิ่งแล้วหายวับ คราวนี้เกิดเสียงดังโครมครามสนั่นหวั่นไหว ภายในกุฏิไม่ยอมหยุด ประหนึ่งต้องการขับไล่หลวงปู่สุข ทว่าหลวงปู่มิได้หวั่นไหวต่อการแสดงฤทธิ์ของผีสมภาร ยิ่งไปกว่านั้นท่านยังรู้สึกเวทนาต่อดวงจิตวิญญาณมิจฉาทิฐิที่หลงวนเวียนยึดเหนี่ยวในสถานที่นี้ไม่ยอมไปผุดไปเกิดในภพภูมิที่ดี ทั้งทั้งที่บวชเรียนในพระพุทธศาสนามานานถึงขั้นเป็นสมภารเจ้าวัด หลวงปู่สุขสำรวมจิตแผ่เมตตาไป แต่เสียงสนั่นหวั่นไหวภายในกุฏิไม่ยอมหยุด สวดมนต์อีกหลายบทผีสมภารก็ยังไม่รับรู้ มิหนำซ้ำผีสมภารยังปรากฏร่างยืนระหว่างตรงหน้ากลดแผ่เสียงหัวเราะเย้ยหยันแล้วคำรามลั่นบอกว่าไม่กลัวหรอกมีคาถาอะไรก็ว่ามาอีกสิ หลวงปู่สุขเห็นผีสมภารดื้อด้านถึงเพียงนี้ ท่านจึงกล่าวออกมาดังๆว่า อนิจจาเอ๋ยไม่เคยเห็นผีตายหรือจะสู้กับผีเป็นนะโมพุทธายะ ด้วยถ้อยคำประโยคนี้ผีสมภารก็หายวับไป ไม่มีเสียงโครมครามใดๆตามมาอีก และหลวงปู่สุขก็ไม่ได้ใส่ใจและสนใจอีกต่อไป เอนกายลงพักผ่อนตามปกติของท่าน เช้าวันรุ่งขึ้น อดีตมัคทายกและชาวบ้าน รีบมาที่วัดแต่เช้า เห็นหลวงปู่สุขเป็นปกติดี ไม่มีอะไร ต่างปิติดีใจเข้ามากราบไหว้นมัสการสอบถาม ว่าเมื่อคืนมีเหตุการณ์ร้ายอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ หลวงปู่สุขไม่ตอบ ได้แต่ยิ้มยิ้ม ทำนอง มิให้ซักไซ้ให้มากความ ชาวบ้านจึงไม่กล้าระลาบละล้วงถามอีกต่อไป จากนั้นก็กลับไปจัดภัตตาหารเข้ามาถวาย เมื่อท่านกระทำภารกิจเสร็จเรียบร้อย ชาวบ้านนิมนต์ให้ท่านพักอยู่ที่นี่ก่อน เพื่อพวกเขาจะได้มีโอกาสทำบุญสร้างกุศลกับหลวงปู่สุข หลวงปู่สุขก็เมตตารับนิมนต์ หลวงปู่พำนักอยู่ที่กุฏิร้างของสมภารเป็นเวลาห้าคืน ไม่ปรากฏผีสมภารออกมาอาละวาดอีกเลย ท่านเห็นว่าสมควรแก่เวลาจึงเก็บอัฐบริขารเพื่อเดินทางต่อไป ชาวบ้านอ้อนวอนให้ท่านเป็นสมภารวัดร้างแห่งนี้ แต่หลวงปู่สุขไม่อาจรับศรัทธาญาติโยมในข้อนี้ได้ หลวงปู่สุขท่านเพลินอยู่ในธรรมเสียหลายปี จนกระทั่งมารดาที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า ได้ชราภาพลงตามอายุไข ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยในมารดาและบิดา ท่านจึงได้เดินทางกลับภูมิลำเนา และได้อยู่จำพรรษาปีแรกๆที่วัดอู่ทองคลองมะขามเฒ่า ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่โบราณที่อยู่ลึกเข้าไปในคลองมะขามเฒ่า หรือบริเวณต้นแม่น้ำท่าจีนในปัจจุบัน แต่ทว่าสภาพวัดในขณะนั้นชำรุดทรุดโทรมลงตามสภาพเกินกว่าที่จะบูรณะให้กลับคืนในสภาพที่ดีต่อไป ท่านจึงได้ขยับขยายออกมาที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา และได้สร้างกุฏิขึ้นครั้งแรกหนึ่งหลัง พอเป็นที่อยู่อาศัยไปพลางก่อน เรื่องราวของหลวงปู่สุขกับกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ อาจจะเป็นด้วยบุญกุศลของหลวงปู่สุขกับเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ พระบิดาแห่งราชนาวี ซึ่งเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า นับลำดับราชสกุลวงศ์ เป็นพระโอรสพระองค์ที่ ยี่สิบแปด และเป็นพระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์ที่หนึ่ง ในเจ้าจอมมารดาหมอด ธิดาพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์ ได้สร้างสมกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน ดลบันดาลให้เสด็จในกรม ซึ่งทรงศรัทธาเลื่อมใสในทางมหาพุทธาคมอยู่แล้ว ได้เสด็จประพาสไปทางภาคเหนือ จึงเป็นเหตุให้หลวงปู่สุขและพระองค์ท่านได้พบกัน จึงได้ฝากตัวเป็นศิษย์อาจารย์เพื่อได้ศึกษาทางมหาพุทธาคม และปรากฏว่าพระองค์เป็นศิษย์ที่มีความรู้ความสามารถ สามารถได้ศึกษาแตกฉาน จนกระทั่งหลวงปู่สุขเองก็หมดความรู้ที่จะถ่ายทอด จึงแนะนำให้เสด็จในกรมไปศึกษาเคล็ดวิชากับหลวงปู่เงินวัดบางคลาน จังหวัดพิจิตรต่อไป ดังเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนั้น เมื่อหลวงปู่สุขท่านมีลูกศิษย์อย่างเสด็จในกรม จึงเป็นกำลังสำคัญให้ท่าน สามารถสร้างวัดปากคลองมะขามเฒ่าให้เสร็จสมบูรณ์ ถาวรวัตถุทางพุทธศาสนาที่คงเหลือเป็นประจักษ์พยานในปัจจุบันนี้ ก็คือภาพเขียนฝีมือเสด็จในกรมบนฝาผนังพระอุโบสถวัดปากคลองมะขามเฒ่าที่ยังรักษาไว้ได้อย่างสมบูรณ์ และเป็นภาพเขียนสีน้ำที่กรมศิลปากรยกย่องว่าเสด็จในกรมหลวงชุมพรทรงฝีมือทางการเขียนภาพเป็นอย่างมาก และทรงสอดแทรกอารมณ์ขันในภาพพระพุทธเจ้าชนะมารในกระแสน้ำที่พระแม่ธรณีบิดมวยผมทำให้เกิดอุทกธาราหลากไหลพัดพาเอาทัพพระยามารไปนั้น พระองค์เขียนเป็นภาพลิงใส่นาฬิกาและหนีบขวดวิสกี้กำลังเดินตุปปะตุปเป๋ไปเลย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งฤาษีปัญจวัคคีย์โดยสอดใส่อารมณ์ ยิ้มเยาะเย้ยหยัน อย่างไม่อะไรใยดีต่อพระองค์ เน้นความรู้สึกได้เด่นชัดมาก ฝีมือของเสด็จในกรมอีกหนึ่งชิ้น ก็คือภาพเขียนสีน้ำมัน เป็นรูปหลวงปู่สุข ยืนเต็มตัวและถือไม้เท้า ภาพนี้เขียนในขณะที่หลวงปู่สุขชราภาพมากแล้ว ท่านจึงต้องใช้ไม้เท้าช่วยพยุงในการเดิน ซึ่งภาพนี้ก็ยังปรากฏให้เห็นชัดที่วัดปากคลองมะขามเฒ่าจวบจนทุกวันนี้ค่ะ หลวงปู่สุขนั้นถือได้ว่าเป็นปรมาจารย์ทางด้านไสยเวทวิทยาคุณ ที่มีความเชี่ยวชาญและทรงอภิญญาอย่างเอกอุ ความแคล่วคล่องในการกำหนดจิตของท่านที่เรียกว่าวสีนั้น ท่านทำได้อย่างชำนิชำนาญ จนสามารถแสดงฤทธิ์ต่างๆได้อย่างน่าอัศจรรย์ภายในเวลาไม่กี่นาที ด้วยคุณวิเศษอย่างนี้เองทำให้พระภิกษุในสมัยนั้น รวมถึงฆราวาสนิยมของขลังต่างเดินทางมุ่งหน้าไปถวายตัวเป็นศิษย์กันมากมาย แล้วก็มีทั้งผู้เรียนได้สำเร็จ ซึ่งก็แบ่งเป็นทั้งสำเร็จมากสำเร็จน้อย รวมถึงผู้ที่เรียนไม่สำเร็จก็มี หลวงพ่อนายอินทสีโล วัดบ้านแจ้ง เคยเล่าว่าเมื่อครั้งไปศึกษาวิชากับหลวงปู่สุข ได้พบเห็นคนมาเรียนกับหลวงปู่มากมาย มีทั้งพระและโยม ในจำนวนคนที่มานั้น สิบคน จะเรียนได้สักหนึ่งหรือสองคน ก็นับว่ามากแล้ว หลวงปู่ท่านมีวิธีทดสอบจิตผู้มาเรียนที่น่าเกรงกลัวมาก กล่าวคือท่านจะให้ศิษย์นำไม้ไผ่ลำต้นใหญ่พอที่คนจะปีนได้มาปักลงกับลานดิน ทำหลักให้แน่นหนามั่นคง ไผ่ลำนี้จะสูงมาก และตอนบนสุดจะดัดเป็นปล้องไว้คล้ายกระบอกข้าวหลาม ศิษย์คนหนึ่งจะปีนขึ้นไปบรรจุน้ำมันในกระบอกด้านบนจนเต็มแล้วค่อยลงมา ตอนนี้แหละที่หลวงปู่จะให้คนที่มาเรียนท่องคาถาสี่ตัว คือนะมะพะทะ ซึ่งก็เป็นหัวใจของธาตุทั้งสี่ จากนั้นก็จะให้ปีนขึ้นไปถึงยอดเสา เมื่อกลับลงมาแล้วจึงถ่ายทอดวิชาชั้นสูงให้ต่อไป
เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ